สวัสดีค่ะ วันนี้พี่หน่อยจะมาคุยให้ฟังนะคะ เรื่องของอาการผิดปกติที่คนท้องควรจะรีบมาพบแพทย์ รีบมาโรงพยาบาลกันนะคะ อาการข้อที่ 1 ก็คือมีไข้หนาวสั่นนะคะ ในคนท้องเนี่ยค่ะ ถ้ามีไข้กินยาพาราได้นะคะกินได้ 1 เม็ดค่ะ ขนาด 500 มิลลิกรัมนะ ซ้ำได้ทุก 4 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็วันหนึ่งกินไม่เกิน 8 เม็ดนะ ถ้าเกิดกินยาพาราแล้วนะคะ แล้วก็ไข้ลงก็ไม่เป็นไรนะ แต่ยังถ้าเกิดว่ายังไม่หายยังมีไข้อยู่แล้วมีอาการหนาวสั่นร่วมด้วยอันนี้รีบมาโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราหนาวสั่นเนี่ยค่ะ ลูกก็จะขาดออกซิเจนได้นะคะ อันตรายเนาะ อาการที่ 2 ก็คือมีบวมที่มือหรือหน้าหรือแขนหรือขานะคะ หรือน้ำหนักเพิ่มขึ้นเกินสัปดาห์ละครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าอาการที่ 3 มีตาพร่ามัวปวดหัว อาการที่ 4 มีชักอะไรพวกนี้นะ อาการ 2 3 4 ที่พี่หน่อยพูดมาเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะเป็นอาการแสดงของภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ ถ้ามีปุ๊บรีบมานะคะ ไม่อย่างนั้นเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงลูกเนี่ยค่ะมันจะตีบจะแคบ ก็จะทำให้ลูกขาดสารอาหาร แล้วที่สำคัญขาดออกซิเจนก็อาจเสียชีวิตได้นะคะ อาการที่ 5 ก็คือลูกดิ้นน้อยลงหรือดิ้นน้อยกว่า 10 ครั้งต่อวันนะคะ คุณแม่ควรจะนับลูกดิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกดิ้นน้อยกว่า 10 ครั้งต่อวันเนี่ยค่ะ ต้องรีบมาแล้วนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายลูกอาจจะเสียชีวิตในครรภ์ได้นะคะ ซึ่งเราควรจะนับลูกดิ้นหลังอาหารเช้าหรือกลางวันหรือเย็น 3 เวลาอย่างนี้นะคะ ใน 1 ชั่วโมงหลังกินข้าวนะ ใน 1 ชั่วโมงหลังกินข้าวเช้า 1 ชั่วโมงหลังกินข้าวกลางวัน 1 ชั่วโมงหลังกินข้าวเย็นลองนับดูซิภายใน 1 ชั่วโมงลูกต้องดิ้นไม่น้อยกว่า 3 ครั้งนะคะ แล้ว 3 ช่วงเวลารวมกันเนี่ยค่ะ3 3 9 ใช่ไหมต้องแถมอีก 1 เป็น 10 ก็คือจะต้องไม่น้อยกว่า 10 ครั้งต่อวันนะคะ ถ้าลูกดิ้นน้อยกว่า 10 ครั้งต่อวัน อันนี้ต้องรีบมาแล้วนะ แสดงว่าลูกเริ่มเจ็บป่วยแล้วล่ะไม่สบายแล้วล่ะนะคะ อย่ามาตอนลูกไม่ดิ้นแล้วไม่ดิ้นแล้วแปลว่าลูกไปแล้วเอาคืนไม่ทันเนาะช่วยไม่ไหวช่วยไม่ทันนะคะ อาการที่ 6 ก็คือมีมูกเลือดหรือมีเลือดออกจากช่องคลอดนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่ามีเลือดออกแม้แต่หยดเดียวนะ ในคนท้องอันนี้ก็ควรที่จะรีบมาโรงพยาบาลแล้วนะคะ อย่าชะล่าใจนะ ซึ่งเลือดก็จะเป็นสีแดงๆส้มๆชมพูชมพูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ให้รีบมาเลยนะ แล้วก็อาการที่ 7 ก็คือมีน้ำใสๆออกมาจากช่องคลอดเรานะคะ อันนี้มันเป็นลักษณะของน้ำเดินทางค่ะ มันเป็นน้ำใสๆไหลออกมาจากช่องคลอดไม่ใช่ปัสสาวะนะคล้ายๆนะเราจะรู้สึกเหมือนมันมีอะไรโป๊ะในท้องนะคะ แบบไม่ได้เสียงดังโป๊ะเหมือนลูกโป่งแตกนะ แต่เรารู้สึกว่ามันมีอะไรเหมือนแบบเหมือนมันโป๊ะในท้องแล้วก็มีน้ำไหลออกมานะคะ อันนี้ก็ควรที่จะรีบมานะ แล้วก็ข้อที่ 8 ปัสสาวะแสบขัดปวดหลังนะคะ อันนี้ก็มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะย้อนขึ้นไปถึงไตถึงอะไรกรวยไตอะไรพวกนี้เนาะ ถ้ายังไงก็รีบมาเถอะ อย่าลืมว่าคนท้องควรดื่มน้ำประมาณชั่วโมงละ1แก้วฉี่บ่อยๆอย่าอั้นฉี่รักษาความสะอาดอวัยวะเพศเราด้วยนะ แล้วก็ล้างให้สะอาดถ้าทำได้นะคะซับให้แห้งอย่าปล่อยหมักหมมอับชื้นนะ แล้วก็ ข้อที่ 9 ก็คือแพ้ท้องรุนแรงคลื่นไส้อาเจียนมากกินอาหารอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ควรที่จะมาด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ได้อะไรเลยนี่ลูกจะแย่นะคะ และตัวแม่ก็จะแย่ตามไปด้วยนะ อย่างน้อยที่สุดต้องได้น้ำนะคะนะ แล้วก็ข้อ 10 ก็คือตกขาวมากกว่าปกติคันมีกลิ่นเหม็น อันนี้อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียพยาธิเชื้อราอะไรต่างๆเนาะซึ่งในคนท้องเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนนะก็อาจจะมีตกขาวออกมาได้นะคะ แต่ว่าก็จะเป็นตกขาวลักษณะปกติคือไม่คันนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเนาะถ้าเป็นสีเขียวเป็นฟองเป็นเหลืองเข้มคัน หรือเป็นสีขาวเป็นคราบวงๆคล้ายๆก้อน เป็นก้อนๆหรือว่าเป็นคล้ายๆคราบนมขาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะต้องรีบมานะ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อไงแบคทีเรียพยาธิหรือว่าเชื้อราอย่างนี้เนาะมารักษากันนะคะ ข้อ 11 เจ็บท้องมดลูกบีบรัดตัวถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ควรที่จะต้องมาด้วยนะ ท้องปั้นท้องแข็งนี่ไม่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวคลอดก่อนกำหนดขึ้นมาแย่เลยนะ แล้วก็ข้อ 12 ก็คือเหนื่อยมากกว่าปกติใจสั่นนะคะ คือคนท้องเนี่ยค่ะหัวใจจะทำงานหนักเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกเกือบ1เท่าอยู่แล้วนะ เพื่อสูบฉีดเลือดเลี้ยงตัวแม่ด้วยเลี้ยงลูกด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าหากว่า แม่เหนื่อยเนี่ยนะแล้วแม่ลองพักดูซิพักแล้วเบาเหนื่อยไหมถ้าพักแล้วยังไม่เบาเหนื่อยเลยนะคะแล้วเหนื่อยมากกว่าปกติบ่อยเป็นบ่อยมากเลยอย่างนี้เนาะอันนี้ก็ควรที่จะต้องรีบมาโรงพยาบาลแล้วนะคะ จะได้มาตรวจดูว่าเป็นยังไงกันนะ อันนี้คือยกตัวอย่างมา คร่าวๆ 12 รายการ 12 อาการที่ควรรีบมานะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีอาการอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ที่เราเอ๊ะนะคะ ก็มาโรงพยาบาลได้ตลอดนะคะนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่ 12 อาการนี้เท่านั้นนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอาการเอ๊ะอะไรยังไงเนาะมาเอ๊ะโรงพยาบาลเถอะนะดีกว่าเอ๊ะอยู่บ้านเอ๊ะอยู่บ้านไงมันก็ไม่โล่งใจไม่รู้ว่าอันตรายหรือเปล่านะคะ ถ้าเอ๊ะถ้าอะไรไงก็มาโรงพยาบาลแล้วกันนะคะ